เคยเจอไหมคะกับการที่เราต้องคอยเจอกับคนเห็นแก่ตัว การที่เราเจอคนเห็นแก่ตัวกับการที่แบบว่าเป็นคนอื่นอย่างโอเค แต่ที่เราต้องเจอคนเห็นแก่ตัวกับคนที่อยู่รอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องหรือว่าแฟน วันนี้นะคะมีวิธีมาบอกนะคะ ว่าเราจะดีลกับคนเห็นแก่ตัวกับความสัมพันธ์แบบนี้ยังไงค่ะข้อแรกก่อนเลยนะคะ เราต้องยอมรับให้ได้นะคะว่าคนเห็นแก่ตัวนะคะ จะเป็นอะไรที่จะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของคนอื่น เขาจะเห็นความสำคัญของตัวเองเป็นหลักนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรายอมรับข้อนี้ได้นะคะ เราจะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อคนแบบนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือเรานะคะต้องเข้าใจนะคะว่าคนแบบนี้นะคะ เขาจะเอาความสนใจของตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วเขาก็จะเรียกร้องความสนใจจากเราด้วย ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะดีลกับเขานะคะ เราต้องรู้ให้ได้นะคะ ว่าความสนใจที่อันไหนที่จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะโอเคกับการที่เราแบบสามารถที่เขาเรียกโฟกัสกับเขาได้ อะไรที่เราคิดว่ามันไม่น่าโฟกัสหรือว่าสนใจเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจตลอดทุกเรื่องหรอกค่ะกับคนแบบนี้ ข้อที่สามนะคะ ก็ต้องเรียกได้ว่านะคะ เราต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วเราก็ต้องรู้ให้ได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วคนที่เข้ามานะคะ หรือว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ เราก็ต้องแบบว่าเรียกได้ว่าต้องมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ต้องรู้ให้ได้นะคะ ว่าเราอ่ะเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนแบบไหน แล้วก็อย่าเอาตัวเรานะคะ ไปเป็นคนแบบเขาก็พอค่ะถ้าเรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเรียกได้ว่ายกหางให้เขาก็แล้วกันนะคะ เรื่องไหนที่เราเห็นด้วย เราก็เห็นด้วยไม่เป็นไร เรื่องไหนที่ไม่เห็นด้วย เราก็ไม่ต้องเห็นด้วยนะคะ เราไม่จำเป็นต้อง please ทุกอย่างนะคะ หรือว่าทำตามทุกอย่างที่เขาขอร้องนะคะ แค่เป็นตัวเราเอง เราไม่อยากเห็นด้วย เราไม่อยากทำ เราก็พูดกับเขาตรงๆนะคะ ข้อนี้นะคะเป็นข้อที่อ่ะจริงๆแล้วเก๋ก็ค่อนข้างแนะนำนะคะ ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าคนรอบข้างเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ ฉะนั้นนะคะใช้เวลากับคนแบบนี้ให้น้อยที่สุดนะคะ จะได้ไม่เป็น toxic นะคะ กับความรู้สึกของเราด้วยค่ะ อีกข้อนึงนะคะ เป็นข้อที่เก๋คิดว่านะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เรารู้ว่าเรามีเพื่อนที่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวอยู่นะคะ อืม ไปหาเพื่อนใหม่ที่ดีกว่าก็จะดีกว่านะคะ เราไม่จำเป็นกับการที่ต้องมีเพื่อนคนนี้อยู่ตลอดเวลาหรอกนะคะค่ะ และทั้งหมดทั้งห้าข้อนี้นะคะ มันก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ และเก๋เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเจอกับสถานการณ์อย่างนี้นะคะ ทางที่ดีนะคะ เรานะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ไปอยู่กับกลุ่มคนที่มีความสุข ถ้าเรารู้ว่าคนไหนนะคะ ที่เห็นแก่ตัวนะคะ ห่างได้ห่างค่ะ